อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนังของ Netflix เรื่องมนต์รักนักพากย์ก่อนจะไปเริ่มรีวิวผมก็ขอกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย มนต์รักนักพากย์เป็นเรื่องราว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ยุคที่มิตรชัยบัญชา เป็นนักแสดงที่กำลังโด่งดังที่สุด และยังเป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวใจของกลุ่มนักพากย์บนรถเร่ขายยาหน่วยที่ สิบแปด ของบริษัทขายยาโอสถเทพยดาที่เรียกลูกค้าด้วยการฉาย และพากย์หนังกลางแปลงพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายในยุคที่วงการภาพยนตร์มาถึงการเปลี่ยนผ่าน โดยที่ทั้งสี่ชีวิตในทีมต้องฝ่าฟันความท้าทายมากมาย เพื่อมุ่งไปให้ถึงฝั่งฝัน นี่ถือเป็นหนังไทยเรื่องที่เฝ้ารอคอยมาหลายปี เพราะเป็นการกลับมาหยิบจับสร้างหนังอีกครั้งของมอผู้กำกับระดับชั้นครูของไทยอย่างอุ๋ย นนทรี มินิบุตร ที่รับประกันงานสร้างและโปรดักชันที่ไว้วางใจได้ในระดับที่อุ่นใจทั้งจากผลงาน และประสบการณ์ที่ผ่านมาของผู้กำกับท่านนี้แล้วผลงานชิ้นนี้ ก็น่าจะเป็น masterpiece อีกเรื่องของเขาเช่นเดียวกัน แม้ว่าบทหนังของหนังเรื่องนี้ จะไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่อะไรสักเท่าไหร่ยังคงร้อยเรียงเรื่องราวบนพื้นฐานของสูตรสำเร็จหนังไทย ที่คุ้นเคยเพียงแต่ว่าการลงรายละเอียดต่างๆ ในแต่ละจุดนั้นหนังขยี้ออกมาได้ค่อนข้างทรงพลังเก็บได้แทบจะทุกเม็ดของยุคสมัย และกาลเวลาอีกทั้งยังสร้างมิติของตัวละครต่างๆ ออกมาได้อย่างเหมาะเจาะ และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และไม่ได้มีอคติอะไรต่อตัวอย่างเลยแค่รู้เพียงว่า จะเป็นเรื่องราวของนักพากย์ยุคสมัยก่อนก็น่าสนใจพอแล้วอีกทั้งยังได้นักแสดงมากความสามารถมาร่วมจอในภาพยนตร์อีกด้วยเรียกได้ว่า Netflix นั้นเลือกนักแสดงในหนังเรื่องนี้ได้อย่างดีถือได้ว่าดึงดูดให้รับชมมากทีเดียวอีกทั้งมอโปรดักชั่นที่เราได้เห็นในตัวอย่างเพียงแค่นั้นตัวหนัง ก็บอกเราแล้วว่าจะพาเราย้อนกลับไปสู่ยุคนั้น ที่เรื่องของการพากย์เสียง และการฉายหนังกลางแปลงเปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์ขนาดไหนรวมถึงนักแสดงขวัญใจชาวไทยผู้ล่วงลับอย่าง มิตรชัยบัญชาอีกด้วย สรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ดูได้สบายเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมาก เป็นหนังกึ่งกึ่ง road movie feel good ดีๆอีกเรื่องเลยครับ แต่ก็ยังสนใจในเรื่องของงานพากย์เป็นอย่างมากชอบดูเบื้องหลังงานพากย์ของหนังแต่ละเรื่องมากๆ ยิ่งในยุคนี้ผู้คนก็เริ่มหันมาให้ความสนใจของการพากย์มากยิ่งขึ้นเรื่องนี้ อาจจะตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับคนที่ชอบหนังแนวนี้ ได้เลยครับ แต่คนที่อาจจะชอบมากกว่าก็คงจะเป็นคนวัยที่เกิดในยุคนั้นทันเหตุการณ์ณสำคัญที่เกิดในตอนนั้นอาจจะมีความรู้สึกที่อินกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากพอสมควรเลยครับ อีกทั้งในด้านโปรดักชันที่บอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หากจะเข้าฉายโรงก็คงเข้าฉายได้แบบสบายๆเลยครับ เพียงแค่เข้าไปดูนักแสดงหรือบรรยากาศเก่าๆภายในหนังก็คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปสองชั่วโมงแล้วครับ แต่ยังไงสมันก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดึงดูด และน่าสนใจ แต่ยังไงซักใครที่ยังไม่ได้รับชมอยู่ก็ไปหาอยู่ได้ Netflix ได้แล้วตอนนี้ครับสำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ แปด เต็ม สิบ ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอกดไลค์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ขอกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ นั้นผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ